สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชม FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เห็นไหมคะนี่คือข้าวเหนียวนะคะ <laughs> ข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าว นะคะ หุงข้าวทุกวันนี้นะคะ ไม่ต้องง้อหวดอีกต่อไปแล้วค่ะสำหรับ มาดามทั้งหลายนะคะที่อยู่เมืองนอกนะคะ และก็น้องๆที่มาอยู่ ต่างประเทศใหม่ๆนะคะ เนี่ย ยายแอ้วไปจัดการนึ่งข้าวเหนียว ในหม้อนะคะ เหนียวนุ่มเหมือนนึ่งในหวด ไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ มารับชมวิธีทำกันนะคะว่าทำยังไง ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมข้าวเหนียวนะคะ เอามาล้างนะคะ เอามาล้างน้ำให้สะอาด สักสองน้ำนะคะ แล้วเราก็จะนำไป นึ่งในหม้อหุงข้าวนะคะ ค่ะล้างให้สะอาดแล้วก็รินน้ำออกนะคะ เราจะเอาน้ำซาวข้าวไปรดต้นไม้ของเราใน สวนนั่นเองนะคะเพื่อนๆ น้ำซาวข้าวมีวิตามิน B นะคะ วิตามินอื่นๆอีกมากมายนะคะที่ ต้นพืชต้องการค่ะ ค่ะยายแอลก็ใช้น้ำก๊อกที่เป็นน้ำอุ่นนะคะล้างข้าว แล้วก็จะเอาน้ำ อุ่นจัดนะคะ แช่ข้าวไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ แช่ไว้ 15-20 นาทีนะคะ ข้าวก่อนที่เราจะนำไปนึ่งนะคะ ก็ใช้ผ้าขาวบางรอง ก้นนะคะ ข้าวจะได้ไม่ติดนะคะ ข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดหม้อ ค่ะ ผ่านไป 20 นาทีนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปในหม้อหุงข้าวนะคะเพื่อนๆ ก็ ไม่ได้เทลงไปทั้งหมดเลยเพราะว่าน้ำเยอะนะคะ เราจะต้องไม่ใส่น้ำเยอะนะ เพราะว่าถ้าเรามีน้ำเยอะในก้นหม้อนะข้าวเราก็จะแฉะนะคะ เทคนิคในการหุงข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวเนี่ยนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวเนี่ย เราจะต้องใส่น้ำนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อย ค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยก็พอแล้วค่ะ เขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะกดปุ่ม Cooking นะคะ แล้วก็ปล่อยเอาไว้ ให้เขาเด้งขึ้นมาอยู่ที่ปุ่มอุ่นนะคะ ปุ่ม warm เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ยังไม่ได้เอาออกมาเปิดแบบนี้เลยนะคะ รออีก 20 นาทีก่อนนะคะ ถึงจะเอาออกมาคนนะคะ ปล่อยให้เขาสุกอยู่ในหม้อก่อนสักประมาณ 20 นาที แล้วเราก็จะมาคนแบบนี้นะคะ คนให้ทั่วๆเลย ข้าวจะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ เราจะใช้ เวลานึ่งข้าวเหนียวทั้งหมดประมาณ 40-50 นาทีนะคะ รวมเวลาทั้งหมด ก็ทำเหมือนนี่แหละ เราคนๆแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งต่อนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าขั้นตอนนี้มัน ก็สุกแล้วแหละนะ เราไปนึ่งต่ออีกให้มันสุกทั่วกันเฉยๆ เพราะว่า เราคนขึ้นมา ข้าง กลับด้านขึ้นมานะคะ มันก็จะได้สุกทั่วถึงกันดีๆ ก็จะได้ข้าวเหนียวนิ่มๆ ก็เป็นวิธีการที่สะดวกนะคะสำหรับพวกเราที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สำหรับอยู่เมืองไทยก็ ใช้ได้นะคะสำหรับ คนที่ไม่ต้องการ นึ่งข้าวใน หวดนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ก็สะดวกดีค่ะ ข้าวนิ่มเหมือนกันค่ะ confirm นะคะ แต่ต้องทำให้ถูกวิธี นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำไปนึ่งต่อนะคะ นำไปใส่หม้อหุงข้าว และเราก็จะกด cooking อีกครั้งหนึ่งนะคะ และเราก็จะรอให้เขาดีดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะปล่อยเอาไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เนี่ย 20 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูข้าวนะคะ เนี่ย เราได้ข้าวเหนียวที่ นุ่มมากเลยนะคะ เหมือนนึ่งในหวดเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้โกหกนะคะ เนี่ยเรื่องจริงเลย เพราะว่า ทำแล้ว ได้ผลดีก็เลยเอามาแชร์นะคะสำหรับพวกเรา ชาวเมียฝรั่งเนาะ <laughs> ที่อยู่ต่างประเทศเราไม่มีหวดนะบางคน เราก็ใช้วิธีนี้เอาค่ะ นะคะ แล้วก็วันนี้มีเมนูนึ่งเห็ดนึ่งผักจิ้มแจ่วมะเขือเทศนะคะแล้วก็ไป เอามะเขือเทศในสวนมาเยอะแยะก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยมาทำน้ำพริกมะเขือเทศแล้วก็นึ่งผักเนี่ยค่ะจะกินกับข้าวเหนียวนะคะวันนี้ ค่ะ ก็น่าลองนะคะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่เคยลอง ก็ลองดูนะคะ Yai L ลองดูครั้งที่หนึ่งนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะว่าใส่น้ำที่ก้นหม้อน่ะเยอะไปหน่อย มันก็เลยแฉะนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคในการหุงนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่น้ำพอให้เคลือบหม้อสักหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ สำหรับการหุงข้าวก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอหน้าเราจะมาดองแอปเปิลน้อยกันนะคะ เก็บแอปเปิลมาดองนะคะ เนี่ยแอปเปิลตอนนี้สุกแล้วค่ะ แก่จัดแล้วนะคะ ยายแอ้วก็ไปเก็บมานะคะ เดี๋ยวจะมาดองให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปวิดีโอหน้าเราก็จะไปเก็บแอปเปิลกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ